สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณมนายคุณปิยรักษ์ครับ
ครับสำหรับการเรื่องของปรับราคาอาหารแนะนำนะครับให้อยู่ในราคาที่ขายไม่เกิน สามสิบห้า บาทเนี่ยทาง บิ๊กซี มองว่ายังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ทาง Big C Super Center เองเรามุ่งมั่นที่จะช่วยลดค่าครองชีพของผู้บริโภค แล้วก็ช่วยผู้บริโภคประหยัดที่สุดให้ได้มากที่สุดทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการนโยบายของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้ไปเราได้ร่วมมือกับร้านค้าอาหารในศูนย์อาหารของ Big C ทั่วประเทศนะครับ ก็ได้ปรับราคาอาหาร สิบหก รายการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ได้แนะนำมาให้สอดคล้องกับราคาแนะนำแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องทั่วประเทศให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
สอดคล้องทั้ง สิบหก รายการนี่คือรวมหมดตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งกับข้าว สอง อย่าง หนึ่ง อย่างไข่ดาวด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็มียังมีข้าวกะเพราข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ครับ
นะครับ ทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับ
ครับ ราคาอาหารแนะนำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะเท่าที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยครับสามสิบ บาทหรือสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทครับผม
สามสิบห้า บาทนะครับ
สามสิบห้าบาท แต่ว่าอันนี้คือคือเป็นราคาที่ปรับใหม่ณขณะนี้นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เรามีตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว เราได้มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้ผู้บริโภคด้วยก็คือเป็นเมนูธงฟ้าราคาประหยัดที่เราร่วมมือกระทรวงพาณิชย์นะครับ อันนั้นราคา
ครับ
ยี่สิบห้า บาทก็มีมาเป็นเวลาประมาณ สามสี่ ปีแล้วฮะ
ครับแต่ว่าการปรับราคาครั้งล่าสุดตามราคาแนะนำเนี่ยนะครับ
ฮะ
ปริมาณก็ดีคุณภาพก็ดี อันนี้เป็นยังไงบ้างคุณกุฎาธารฮะ
คงเดิมครับผมคงเดิม เพราะว่าเราเน้นเลยว่าอาหารในศูนย์อาหารของเราเนี่ยต้องมีมาตรฐาน สาม ดี นะครับก็คือคุณภาพดีสะอาดดีแล้วก็รสชาติดีครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือมีการไปตรวจสอบบรรดาผู้เช่าแล้วก็ผู้ขายด้วยใช่ไหมครับ
ครับเราได้ขอความร่วมมือเรียกว่าขอความร่วมมือดีกว่าครับ เพราะว่า
ครับ
เราเราอยู่กับ ร้านค้าอาหารเนี่ยอยู่กันอย่างพี่ๆน้องๆก็คือมีอะไรก็ช่วยกัน
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ที่ที่ทำได้นี่ก็ต้องขอบคุณทางร้านค้าทุกร้านด้วย เพราะว่าถ้าไม่ได้ทางร้านอาหารให้ความร่วมมือเราเองก็ก็ลำบาก เพราะว่ามันเป็นการดำเนินธุรกิจร่วมกันครับ
เท่าที่พูดคุยกับทางผู้ค้าขายเนี่ยเขายังไหวอยู่ใช่ไหมฮะกำไรยังได้อยู่ใช่ไหมครับเท่าที่พูดคุยดู
เขาก็แน่นอนกำไรคงจะลดลง เพราะว่าเพราะว่าเขาอ่าก็ต้นทุนเขาก็สูงขึ้นนะฮะเพราะว่าตอน
ครับ
อืม
นี้สินค้าต่างๆมันก็ขึ้นราคากัน แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะช่วยผู้บริโภคประหยัด แล้วก็ทางเราเองก็คุยกับเขาอยู่ตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเกิดว่าค่าแรงขึ้นหรือว่าราคาสินค้ามันขึ้นเกินที่เขาจะรับได้ เราก็ก็จะได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาเรียนกระทรวงพาณิชย์ต่ออีกทีนึง
ทีนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาอย่างนี้ครับคุณกฎาธารบรรดาผู้ขายอาหารในห้างเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเจอห้างนั้นห้างนี้อาจจะมีการเก็บเรื่องของค่าฟรีเรื่องของค่าเช่าจานชามบ้างก็เลยทำให้ไม่สามารถขายราคาถูกได้
ครับ
อันนี้จริงเท็จเป็นยังไงครับ
ของ ของที่บิ๊กซีนี่ขอเรียนยืนยันเลยครับว่าสัดส่วนของการดำเนินธุรกิจของร้านอาหารในบิ๊กซีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือเราแล้วก็เราก็ไม่ได้เก็บ
อืม
สูงกว่าที่อื่นอาจจะต่ำกว่าที่อื่นด้วยนะฮะ
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราคือเราต้องช่วยทั้งร้านผู้ค้าอาหารแล้วก็ช่วยทั้งผู้บริโภคด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำได้เราก็ทำอย่างเต็มที่อะครับ
เพราะฉะนั้นค่าเช่าที่แล้วก็ค่าพาจานชามภาชนะเนี่ย
รวมถึงค่า
อ่าไม่ได้ปรับขึ้นเลยไม่ได้ปรับขึ้นเลยครับ
ไม่ใช่ต้นทุนหลักแน่ๆ อืมแล้วทีนี้การปรับราคาครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยังมีช่องที่ให้ผู้ค้าเนี่ยสามารถขายเกินราคาได้บ้างในบางสินค้าในบางอาหารใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าเพิ่มอะไรเข้าไป
ก็การปรับราคานี่เราเน้นที่ สิบหก รายการที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกกับพี่น้องผู้บริโภคที่ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับ
สำหรับทางเลือกอื่นที่อาจจะต้องการบริโภคมากกว่านั้นเช่นแทนที่จะทานแทนที่จะรับประทานก๋วยเตี๋ยวไก่ธรรมดาต้องการจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวไก่บวกน่องไก่ตุ๋นอะไรอย่างนี้ก็มีทางเลือกอยู่
ครับ
หรือว่าต้องการจะรับประทาน ให้มากขึ้นก็ยังมีทางเลือกที่เป็นแบบพิเศษอยู่ หรือว่าจะเป็นแทนที่จะทานก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ครับ
ซึ่งราคาก็จะเพิ่มไปเพราะว่าต้นทุนทางของทางร้านค้าเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเขาต้องใช้เวลาเตรียมการต้องใช้ส่วนผสมนานเยอะขึ้นนะครับ
ครับ เอ๊ะ อย่างงี้เราครับ
เพราะฉะนั้นเรา
อย่างงี้เราต้องมีการ
เราเราเน้นว่าเรามีเรามีทางเลือกให้ผู้บริโภค
ครับ
ทุกทางก็คือมียี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทแล้วก็หรือมากกว่านั้นก็สุดแล้วแต่ ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ
ครับ เอ๊ะ อย่างงี้เราต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ทางลูกค้าได้ทราบไหมครับ
ครับก็ จากจากนี้ไปนะครับเราก็จะเริ่มประกาศในในในศูนย์อาหารของเราแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเรามี โปรโมชั่นที่ให้ลูกค้าประหยัดได้เพิ่มนะครับ
ครับ
คือถ้าลูกค้าหรือผู้บริโภคมาซื้อบัตรศูนย์อาหารเราหนึ่งร้อยบาทก็จะได้หนึ่งร้อยสิบบาท เพื่อที่ช่วยประหยัดเพิ่มเติมเข้าไป หรือว่าถ้าซื้อผ่านบัตร Citibank Big C ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปก็จะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
นะครับก็เป็นเป็นทางเลือกที่เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกคือทางไหนที่เราช่วยผู้บริโภคประหยัดได้เราก็ทำทุกทางครับ
เราสามารถดูแลราคาได้ทุกสาขาเลยคือใกล้ไกลระยะทางไม่มีผลเลยเหรอครับคุณกุฎาธาร
ครับ
อ๋ออันนี้เราใช้เครือข่ายของผู้จัดการสาขาของเราอยู่แล้วครับ
อืม
คือคือเราขอความกรุณาขอความร่วมมือจากร้านค้าทุกร้านค้าแล้วก็ได้มีการตรวจสอบกันอยู่ว่า ร้านค้าต่างๆท่านโอเคไหมท่านพร้อมที่จะทำราคานี้หรือเปล่าก็ตามข้อมูลที่ได้รับมาก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดินไปห้างบิ๊กซีเจอราคาปกติเป็นราคาแนะนำเรียบร้อยไม่เกินสามสิบห้าบาทนะครับสำหรับรายการที่ประกาศออกมา
ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองในในห้าง
ครับ
Big C Super Center นะครับ ซึ่งเรามีการทำอาหารปรุงสุกใส่แพ็คไว้สำหรับผู้บริโภคเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ได้ทำราคาพิเศษด้วยคืออาหารปรุงสุกซึ่งทานอิ่มเลยนะครับ
ครับ
พร้อมน้ำดื่ม
ครับ
ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็เราจำหน่ายเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทต่อชุด
ครับ
ก็มี สาม เมนูคือข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ข้าวผัดอเมริกัน
ครับ
ครับซึ่ง
ซึ่งทั้งสามรายการนี้ก็เป็นทางเลือกเพิ่มให้กับให้กับพี่ๆน้องๆผู้บริโภคอีกด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ซึ่งราคาแบบนี้ก็จะใช้ไปเรื่อยๆ ยังไม่มีกำหนดหมดนะครับ
ราคา ยี่สิบเก้า บาทนี้เราเพิ่งเริ่มเพื่อที่จะช่วยกระทรวงพาณิชย์ช่วยสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็เพิ่งเริ่มในวันนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เราก็จะสำหรับสำหรับราคาในห้างนี่ดำเนินไปถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เพื่อตรวจสอบต้นทุนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คือทั้งอาหารและน้ำดื่มเลยครับเราก็กำลังรอดูอยู่ว่าทางทางน้ำดื่มจะมีการปรับต้นทุนขึ้นหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่า
ครับ
เพราะว่าน้ำดื่มนี่ก็ยังอยู่ที่ขวดละ เจ็ด บาทสำหรับไม่แช่เย็นอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าซื้อกับถ้าซื้อกับชุดอาหารปรุงสุกนี่จะจะได้ทั้งอาหารปรุงสุกทั้งทั้งน้ำเลยเพียง ยี่สิบเก้า บาทก็คุ้มมากครับ
อืม
ครับ แหมฟังแล้วอิ่มเลยครับ คุณกุฎาธาร
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พูดเรื่องอาหารกันตอนเช้าๆโอ้ย
ตอนเช้าๆหิวนะฮะ ก็มีมาตรการนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ก่อนนะ
อ่ะ ก่อนสามสิบเอ็ดมีนาคมเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที
ในเบื้องต้น ครับ
นะฮะเรื่องของราคาอาหารต่างๆนะครับ อ่ะ
มาดูเรื่องอะไรบ้าง
มาดูอีกเรื่องหนึ่ง ฮะ ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเหมือนกัน
ครับ
ที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะฮะ อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุระเบิด สาม จุดด้วยกัน หลายส่วนเนี่ยก็ต้องป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
เรื่องของหลายๆอย่างอุตสาหกรรมต่างๆนะฮะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการค้าปลีกต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้านะครับ เขาก็บอกเหมือนกันว่าจะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือ นะฮะโดยทางคุณบุษบาจิราธิวัฒน์นะครับ
ครับ
ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทย ก็บอกว่าในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ สมาคมก็เตรียมที่จะเข้าไปหารือกับสภาหอการค้าไทย เพื่อหารือถึงสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับ ของผู้ประกอบการค้าปลีกภายหลังเกิดเหตุการณ์ ระเบิดใจกลางเมืองของกรุงเทพนะฮะ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อรับทราบถึงการดำเนินการให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ควรที่จะเร่งออกมาชี้แจงข้อมูลต่างๆ ทั้งเรื่องของมาตรการรับมือที่มีอยู่แล้ว แล้วก็มาตรการเพิ่มเติมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับน้องนักท่องเที่ยวนะครับ และผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยจากเหตุการณ์วินาศกรรมในครั้งนี้นะฮะ เชื่อก็ว่าผู้ประกอบการค้าปลีกส่วนใหญ่ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่ง จากการเรียนรู้ระบบรักษาความปลอดภัยในระดับเข้มข้นนะครับ จากเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ เพราะฉะ- เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไป ก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากยิ่งขึ้นด้วย
ครับแล้วเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็ประจวบเหมาะพอดีเลยครับที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับลุ้นๆกันอยู่ว่าตกลงไทยเราจะมีการปรับอันดับสถานะของประเทศไหมไปอยู่ในกลุ่มประเทศซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาจับตามองกันว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการป้องกันปัญหาการฟอกเงินรวมไปถึงการให้การสนับสนุนทางการเงินกับกลุ่มก่อการร้ายนะครับแต่ว่าสุดท้าย
ครับ
ข่าวร้ายที่หลายคนเฝ้าจับตามองกันก็กลายเป็นความจริงนะครับไทยเราถูกปรับสถานะจริงๆอาจจะไม่ได้มีการใช้เป็นแบล็คลิสต์หรือว่าบัญชีดำนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มประเทศซึ่งทุกประเทศเนี่ยเขาจะระมัดระวังในการทำธุรกรรมการเงินกับบ้านเรารวมถึงประเทศอื่นๆเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับสิบเจ็ดประเทศด้วยกันตรงส่วนนี้เองครับต้องมีคำถามฝากไปถึงรัฐบาลนะครับเพราะก่อนหน้านี้ทางสภาธุรกิจตลาดทุนไทยก็พยายามเรียกร้องให้ทางรัฐบาลนั้นผลักดันกฎหมายสองฉบับออกมาครับฉบับแรกคือการป้องกันปัญหาการฟอกเงินกับอีกฉบับหนึ่งก็คือป้องกันแล้วก็รวมไปถึงไม่ให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับการสนับสนุนทางการเงินกับกลุ่มก่อการร้ายคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทยก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทางพรรคกำลังจะพิจารณาร่างกฎหมายทั้งสองฉบับนี้อยู่แล้วครับซึ่งเคยตกไปในสมัยของรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับจะมีการประชุมของพรรคเพื่อไทยก็จะสอบถามความคิดเห็นกันของสส ก่อนจะเสนอไปยังรัฐบาลหรือว่าคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาประเทศแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มีรายงานข่าวเข้ามาเหมือนกันครับว่าทางปปงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ครับ
มีรายงานว่าสำหรับร่างแก้ไขกฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ยทางคณะอนุกรรมการกฎหมายของปปงเพิ่งได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนเป็นทางการจากคณะกรรมการปปงไปเองนะครับช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งประชุมคณะกรรมการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจะส่งเรื่องไปให้รัฐมนตรียุติธรรมนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วทางรายการก็พยายามติดต่อเหมือนกันนะสำหรับเลขาธิการปปงแต่ว่าบอกว่ารอให้สัมภาษณ์ทีเดียวช่วงบ่ายๆวันนี้น่าจะออกมาพูดเรื่องนี้กัน
ฮะ ครับทางปปงก็แจ้งด้วยนะครับว่ายังมีทางออกในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้รวดเร็วขึ้นก็คือปปงเนี่ยจะหารือกับทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาร่างกฎกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์และก็วิธีการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับลูกค้าซึ่งร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งรับเรื่องไปพิจารณาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาและล่าสุดนะครับได้รับการประสานมาว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะพิจารณาร่างกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ ขณะที่ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกถึงการที่ แฟดเอฟ แสดงความห่วงใยต่อปัญหาการฟอกเงินเกี่ยวพันกับการก่อการร้ายในประเทศไทยซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับรัฐบาลที่แล้วเนี่ยได้มีการออกแผนปฏิบัติการเรื่องของการเดินหน้าตามแผนปฏิบัติการโดยมีหัวใจสำคัญก็คือการเร่งออกกฎหมายกฎระเบียบต่างๆซึ่งรัฐบาลและรัฐสภาต้องเร่งออกกฎหมายเพื่อให้มีมาตรฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ดังนั้นในระดับนโยบายนะครับจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับองค์กรที่เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องจับตาดูทั้งวันนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องใหญ่คุณปิยลักษณ์ครับสำหรับปฏิทินเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้แล้วพลาดไม่ได้จริงๆฮะวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
อืม ครับ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ใครที่ติดตามกันอยู่ว่าตกลงแล้วพรก.กู้เงินทั้งสองฉบับของทางรัฐบาลก็คือการโอนหนี้กับการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยขัดหรือไม่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้านเรานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นี้ครับทางหัวหน้าโฆษกศาลรัฐธรรมนูญคุณพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์บอกเลยนะครับว่าจะเริ่มมีการพิจารณาตั้งแต่ช่วง เก้าโมงครับคณะตุลาการของศาลจะมีการประชุมกันก่อนนะครับเพื่อลงความเห็นในการวินิจฉัยส่วนตนพร้อมแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมก่อนการลงมติ เมื่อตุลาการลงมติเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำไปสู่การจัดทำคำวินิจฉัยครับ เมื่อคำวินิจฉัยทำเสร็จปุ๊บนะครับจากนั้นคณะตุลาการจะออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยช่วงประมาณบ่ายสองโมงของวันพุธนี้ตามที่กำหนดเอาไว้ส่วนเวลาการอ่านคำวินิจฉัยจะใช้เวลานานขนาดไหนน้อยขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับความยาวและความสั้นของคำวินิจฉัยครับที่ต้องจัดทำโดยในช่วงที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยอาจจะไม่อ่านข้อเท็จจริงก็ได้นะครับและประเด็นหลักๆที่ศาลตั้งเอาไว้ครับอย่างแรกก็คือการตราพรก.เพื่อประโยชน์ในทางความมั่นคงทางเศรษฐกิจป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะจริงหรือไม่อย่างที่สองก็คือการตราพรก.มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้หรือไม่โดยศาลจะวินิจฉัยในสองประเด็นนี้เท่านั้นนะครับ
ครับขณะที่ทางกระทรวงการคลังนะครับก็บอกว่าขณะนี้รัฐบาลนะครับกำลังหวั่นวิตกว่าพรก.การปรับปรุงบริหารหนี้นะครับ ของเงินกู้ที่ทางกระทรวงการคลังกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูนะครับและพัฒนาระบบสถาบันการเงินในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเงินทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทนะครับที่ฝ่ายค้านยื่นตีความการออกพรก.ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่จะไม่ผ่านการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะหลักของการชี้แจงของรัฐบาลศาลอาจวินิจฉัยว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยหากพรก.ไม่ผ่านการวินิจฉัยจริงตามหลักแล้วนายกิติรัตน์นะครับอาจจะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกตามที่ประกาศไว้เพราะเป็นร่างกฎหมายที่นำเสนอเข้าครม.เองโดยไม่ได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงการคลังด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมากพอสมควรนะครับส่วนพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศวงเงินทั้งหมด
อืม ครับ
สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนั้นตอนนี้เบื้องต้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็คาดว่าน่าจะผ่านได้เพราะสถานการณ์ขณะนี้ถือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าศาลจะวินิจฉัยออกมาด้านใดด้านหนึ่ง ก็จะมีผลสืบเนื่องตามมาหลายอย่างนะครับ กรณีที่ไม่ผ่านก็ต้องดูท่าทีของรัฐบาลกับความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น กรณีที่ไม่ขัดแล้วก็เดินหน้าพรกทั้งสองฉบับได้ต่อ ก็ต้องดูเรื่องของการจัดเก็บค่าตงนะครับ เพราะว่าดีเดย์ก็ออกมาแล้ว รวมไปถึงการจัดเก็บค่าตงกับสถาบันการเงินของรัฐเอามาจัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาประเทศด้วยเหมือนกัน
ครับ
เอาละครับ พักกันก่อนครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูภาวะการลงทุนของหุ้นไทยกันหน่อยเช้านี้ เขียวขจีเลยนะครับ สดใสมากสำหรับนักลงทุนทุกๆคน ติดตามได้ช่วงหน้าครับ